สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมุมแฟน แมนยูนะครับ Daily Update วันนี้มาดึกนิดนึงนะฮะ ช่วงนี้ก็อาจจะมาค่ำๆดึกๆหน่อยนะครับ ก็เรื่องอัปเดตวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเสริมทีมฮะที่เทนฮากต้องการนะครับ แล้วก็นักเตะที่จะถูกปล่อยตัวออกไปนะฮะจาก นักข่าวต่างๆนะฮะ รวมถึงพฤติกรรมของคริสเตียโน่ โรนัลโดนั่นเอง ก็เริ่มต้นที่เจสันเบิร์ดฮะ tier สองจากเทเลกราฟก่อนเลยนะ รายงานครับว่าเอริกเทนฮากเนี่ยเรียกร้องให้เซ็นสัญญานักเตะเพิ่มอีกอย่างน้อย สาม คนครับ ก่อนตลาดจะปิดนะ โดยที่จากตอนแรกครับ เขาต้องการให้ผู้เล่นทุกคนได้พิสูจน์ตัวเองในฤดูกาลนี้ แต่ดูเหมือนเขาจะยอมรับว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงโดยเร็วครับ เพราะเขาได้กล่าวกับผู้เล่นว่าฟอร์มการเล่นในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดเป็นอะไรที่น่าตกใจมากๆ และเห็นด้วยกับผู้วิเคราะห์ครับ ว่าทีมเนี่ยเล่นเหมือนเด็กเลยนะฮะ นอกจากนี้ครับ เจสันเบิร์ดยังได้รายงานต่อว่าเซอร์จี้มิลินโควิชซาวิชครับ ถูกเสนอชื่อขึ้นมา โดยอาจจะเสียค่าใช้จ่ายประมาณ ห้าสิบ ล้านยูโรนะครับ และเทนฮากก็ต้องการโคดี้ ฆัคโปครับ ซึ่งจะมีราคาอยู่ประมาณ สี่สิบ ล้านยูโร อีกหนึ่งตัวเลือกในแดนหน้าก็คือซาซ่าคาราซิสนั่นเอง ก็ถือว่าตรงตามที่เราได้รายงานไปช่วงสัปดาห์ก่อนเนาะ แต่ตัวนะครับ สำหรับฝั่งฟาบริซิโอโรมาโน่ครับ tier สองก็รายงานผ่าน YouTube ของเขาเช่นกัน ว่าเทนฮากรู้ครับว่าการจะ Rebuild United ยังต้องดำเนินการในอีกหลายตลาด และรายงานต่อผ่าน คอชออฟไซด์นะฮะว่าราอูเดอโทมัสครับกองหน้าของเอสปันยอนยังว่างในตลาดซื้อขายครับ และยูไนเต็ดได้รับแจ้งถึงความพร้อมของนักเตะแล้วด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของการสลับขั้วแบ็คขวาระหว่างเดียโก้ดาโลเนาะกับเซอร์จิโนเดสเนี่ย โรมาโนรายงานว่ายังไม่เกิดขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าบอร์ดบริหารบาซ่าจะชื่นชมในตัวดาโลก็ตาม แต่ดาโลก็ถือว่าเป็นนักเตะคนสำคัญในแผนการทำทีมของเอริกเทนฮากอยู่ดีครับ และโรมาโนก็ได้กล่าวถึงเซอร์จี้มิเลนโควิชซาวิชเช่นเดียวกันนะครับ แต่โรมาโนบอกว่ายูไนเต็ดยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการครับ โดยตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือการปิดดีลอาเดรียง ราบิโอก่อนนะ โดยเหลือเพียงค่าเหนื่อยของนักเตะครับ ตามที่เราทราบกันตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ก่อน สำหรับโคดี้ ฆัคโปฮะ โรมาโนรายงานว่ายูไนเต็ดมีการติดต่อเบื้องต้นกับเอเย่นของฆัคโปแล้วนะครับ มาต่อที่รอรี่วิทเวลครับ tier หนึ่งจากเดอะแอตแลนติกนะฮะ ก็ได้ออกมารายงานข่าวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเช่นกันครับ โดยส่วนใหญ่จะเป็นขาออกซะส่วนใหญ่นะฮะ ก็เรื่องแรกเลยคือสโมสรพร้อมรับฟังข้อเสนอของทุกทีมครับ ที่สนใจเจมส์การ์ดเนอร์ ซึ่งเอริกเทนฮากได้ตัดสินใจแล้วนะครับ ถ้าได้ราคาที่เหมาะสม เอเวอร์ตัน เซาท์แฮมป์ตัน ลีดครับ รวมถึงสเปอร์ฮะ สนใจนักเตะรายนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายนะ เพราะจริงๆ เจมส์การ์เนอร์เนี่ยทำผลงานได้ดีนะครับ กับ Nottingham Forest เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่อยากให้เขาลงแทนแม็กโทมิเน่กับเฟร็ดนะฮะ แต่ก็ต้องรอดูแล้วครับ เพราะว่าล่าสุดโรมาโน่ก็รายงานว่าอาจจะมี การปิดดีลขึ้นในอีกไม่กี่วันด้วยครับ โอ้ ก็อาจจะเสียเจมส์การ์เนอร์ไปจริงๆหรือเปล่าเนี่ยแหละครับ อีกหนึ่งคนครับที่จะถูกปล่อยตัวก็คือ อีริกไบยี่ครับ ทีมที่สนใจก็มีเวสต์แฮมนะ มักเซยฮะ แล้วก็โมนาโคนะฮะ โดยอาจจะปล่อยในรูปแบบยืมตัวนะครับ รวมถึงฮานิบาลเมบรีนะ ที่ตอนนี้เบอร์มิงแฮมกำลังเจรจาเพื่อยืมตัวอยู่ครับ โบโลและเวสต์บรอมก็สนใจเช่นกันนะ แต่ว่าเบอร์มิงแฮมเนี่ยใกล้เคียงที่สุดครับ เจสันเบิร์ด tier สองฮะ จากเทเลกราฟฮะ รายงานว่าพฤติกรรมของคริสเตียโน่ โรนัลโดนะ เหมือนจะเริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ หลังจากเพื่อนร่วมทีมเริ่มมองว่าเห็นแก่ตัวนะครับ รวมถึงสโมสรก็เริ่มเบื่อหน่ายกับเรื่องราวของเขาครับ และความปรารถนาของเขาที่ต้องการย้ายออกจากทีม และ The Athletic ครับ ได้ได้รายงานเลยนะว่าเอริกเทนฮากเนี่ยเปิดโอกาสให้โรนัลโดได้ย้ายออกครับ แต่นะฮะ แต่ กองหน้าเนี่ยตัวใหม่ต้องเข้ามาก่อนนะฮะ คือถ้ายังเซ็นสัญญากองหน้าตัวใหม่ไม่ได้ที่โรนัลโดก็น่าจะยังย้ายไม่ได้ครับ สุดท้ายครับสโมสรก็ ต้องรอดูแหละฮะว่าจะได้กองหน้าตัวใหม่หรือเปล่านะฮะ ถึงจะปล่อยโรนัลโดได้นั่นเองนะครับ เรื่องราวสุดท้ายในวันนี้นะครับ ก็ ทางสโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับ ได้ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ ว่าปล่อยตัวอีธานแลดเรียบร้อยครับ แบ็คขวาดาวรุ่งนะ ไปให้ คิว พี อาร์ ครับ ใช้งานหนึ่งซีซั่นครับ ก็ขอให้อีธานแลดเก็บสั่งสมประสบการณ์นะ และพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น เพื่ออนาคตของทีมเรากันต่อไปนะครับ ก็ทั้งหมดนี้คือข่าวของคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์และ Subscribe ช่องของเรากันด้วย รวมถึงฝากไปกดไลค์แฟนเพจ Facebook ของเรากันด้วยนะครับ มุมแฟน แมนยู ช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ